มันจันมันที่แปอดูนเลยเปิดชันที่แม่อ๋อไมทันไรอ่่นเราไม่ต่สมมีต่ป้มนระมาณปั้มนะปั้มปั้มปั้มในตลอดยีบ่ะเจ้าในกก้ากังเว้นี่ก้างขึ้นกางเว้นอ๋อี้ยนอยู่บ่อยละจาจาบลรอกวนได้พี่น้องเลโอ้ามเนเบิดมันเสียงกันไปแลบอมาฝนตกไหมดีเด้อสบายดีได้สิบห้าคน เปิดภาพมาวัดคนต๊บาดนึ่งที่นั่งไงเนาะโอ้ยคนต๊ะคนต๊คนตกอนี้ฮาวเซโนที่นั่งไงเนาะอ่าเปิดมาใครท่นพอยวดนะครวัดนะวักว่าใครัท่นพอยนอเออเกว่านึกว่าใครเนาะที่นั่งไง ตอนนี้อยู่เซโนถึงนรอางเนาะเปิดเมื่อไรนั่นล่ะมือหเปิดเมื่อไรนี่ยถามเนี่ยสบายดีเด้อเปิดวันจันทร์รึปะอ๋อจ้าจ้ามันจันทร์วันที่แปดปอูนเลยเปิดัช้าสี่ป้อมปั๊มตดยี่สิบสี่ป เจ้าหนิก้ากงเว้นกืนก้าอังียนโอ้ยยยน้ยงยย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 ยนเยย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 ยเยยยยยยยียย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 ยพยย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 อายยยายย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 กยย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 ยอยอยยยยบยเยียยยยยยยายยยยยยยมยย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 มยยยยยยยิยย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 ย คอยชิมแต่หนึงชิมแต่หนึ่งบอบวบุญพาชิมแด้วทต่หนึงเออกผ่าชิ้นเคยได้ชิมแต่หนึงก้อนเนาะมากับเมยุลีมือน่ะก็แลกับใบสั่นครับทิ่ชิมก็บชิซิสกินวอลคอยกินว่าเจ้าชิดเลียงกับแพ่ย์ปองเลยวอนี่แหละชิมนี่เราไปแพทย์แล้วนี่เออมาคุณตบอะไนี่ไปแล้ยกบ่ได้นี่ไปเลยบ่ไปไปไปแต่คอยปนเยี่ยวเดี๋ยนี่น่ะปนเยี่ยวเอาดีเออปนเยี่ยวเอ้ผมปนเยี่ยวกันนะได้๋ยด้เปิด บ่จะดูเนาะเห็นเราหมเนาะกลางยูนมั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 นคือดูได้แบบหนึ่งเนาะในพวกยาวเพลงใช่ไหมฮะเพลงเอ้ยปิดปิดปิดก่อนอ่ะสร้างเนอันสร้างได้เล่นี่นะสร้างโปเป็นเด้เาไม่เนาเนาะอ๋อก่อนเย็นปันเอา ลองดูจะสร้างดูอาจารย์เอาเอาอสหนึ่งเด้อบ๊อบปั่นก็ได้เดยวยาวเด้นะอนะเอาคาบูซิโนโปัน่นคาบูซิโนปั่นเน,น้เจ้าวโเรนโนฮะบอบมีเขา่าได้คอยซื่อขาอ่าได้บ <c oughs> <c oughs> ว่ใครซื้อข <qualquer lings, S 2> ่าวไปกินแล้วนซื้อว่ะตามมะพริกจำปิ้งไก่ยู่เนาะของบอดี้ได้ใชของบอดี้นี่ถ้าเราตามเขาแล้วกินนะคะจะถ่านมบอดี้เดนว่าเรากินเราก่ะนะสิเป็นจากชวดลายเห็นเรากินนี่เป็ดโซ่โอ้โบอกก่อนเลยันนี้

ล็อปะเข้าไปไัน no, ง็อกล็ออะไรลองคนจุดไหนล็อน้องนี่ฮะคือคุณุนปะเหรอแขกแค่เฮ้ยนีปะไปแขกแค่ไหนน่งนัวปะตูนือลูแล้วเออเนาะคือคือตัวคนล็อกไวห้อง แลตอนนี้ก็ตัก็นั่งอยู่บนหาดก็อยู่เช่นท่านอยู่เช่นตกเช่นท่านอยู่อ๋อมีสปริงไหมวันนี้เนาะมีมีสปริงพูดบ่าโอ้สปริงซิปกว่าซิปกว่าเออมีพูดไหมฮะสปริงสปริงแล้วบอกกี่นะเอากระบานเอาไปสปริงเนาะสปริงอันนี้จะกะไร อยู่ไทยน่ะก็ฮห็นันงานแบบนี้ได้่าตัวเกี่ยวกับโซฟ้าพี่ละเกี่ยวกับตัวกังเปเื้อี่บอม่เอยนอเนื้อเนื้อเน้อเนื้อเนา้อนอเนอเน้อเนอกนาเนอนอนอเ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 นอนอเอเนเนอเน้ออะไรเฮ้ยคืออันต้อเนื้ท่านื้อเนืนี้อเเนอเอ ก็ดูนะเหยเนาะขาดปลตุเก ا เลยโอ้ขาดลาไหลนี่ชุดแล้วตัวใหม่นี่มันย่อมขาดปลาเก่าเนาะเนาะทีนี้ห้าสิไปได้ไรสุดตกพอแเ้งเลเนาะบ้านกำลังจะเปิดได้บุพเฟตอาทิตย์บ้านัจะเปิดใหม่นี่ มันที่แปดเดืนอ,อดน,นอที่มาหอดเลยนะคุณบอลเนาะเจ้าที่แปดเดือนนมีมีซอนมีสวิตเดอร์นั้นซูเปอร์ปั๊มตลอดยี่ตลอดยีบิบซน้ำมันมีชัสีช<ต>ชส่ชั่วโมงเกาเว่นกับชัสี่ชั่วโมงเชเว่นนี่กันน่อยทีั้นี่ตงชัี่แล้วเผยซิมาสมัครงานเป็นพนังหนหกงาน่ราเยบอกมันไม่ได้อยู่กะกลางคืนอย่างอยู่กะกลางคืน เดี๋ยวนกเียนอ๋อกว่าักงานอันว่าอันว่าอันเสร็จของหน้ามว่านวดนวดคืออยู่ทางไทยเป็นเห็ดเป็นเห็ดนะไม่ได้ไาได้ปเหนียวหมีไม่คนมาเหี่ยวนะนวดเลยอหลังมึันมีจะเคยอยู่บะก็บเคยพ่อเคยแต่ได้หนังกเยคืเคยพ่อ

แต่ว่าพนักงานนี่เป็นพนักงานคนเก่าหนึ่งสามเลขออกหรือว่าอะไรหนึ่งสามพนแล้วพนักงานนี่เป็นพนักงานคนคนเกา่าเพิ่นตุนใบยิ้พุ่เหพนแล้นว่ายอยี่แมนรายยูนัญญาณดีนี่บอกแมนซีจีบวก,บวกโอเค,อเค,อเคธรรมดาพนังานยูนี่จะดีก็จ่พูดลายเท่าอย่างเนะ้เนาะ อ่ะพี่รองหรอจักหน่อยเนาะจักเป็นคิวเลยเขาหนึ่งี่หนึ่งหนึ่ง้าบ่บเพิงเนาะควานไล่มาแต่เศร้าพุนดิเมนบ่ได้เคือเป็นจักจออจักจอกตั้งเต่มือเศร้านี่พุ่นอันนี้นะรวมบ่แมนรวมรวมมาเตมเมือเศ้านี่พุน มัาม่ีเพิ่นยอดถ่ายเพิ่นได้อาไรอะไรยันวันหนึ่งจริง้วยเรอตตัดไม่มาหนึ่งรง้วยอสิบบอบ่บ่แม่นบ่สบอเรื่องวันนี้นั่นบ่บอตีนเราบอดีของผมต้องเศร้าผมตัวนี้บอได้เหรอเอาบออแต่เศร้าผมกลัวแล้วอร่อยแ้วลกลัวแล้วบ่แล้วเออเรามมนกลัวฮอดร่อยหรตัดเราะเนาะทร่อยรอตัดกั้วนึวันนี้นะผมตัดใจกันเไปไปถามเพื่อนบ้างแต่เอาอัน อใครเป็่พ่าให้เลยเป็นใจดียูเป็นงานให้กับโพตรเนาะเขาถามยังชื่อะไรวมา่ตัแค่เมนงานให้งานให้ดีเด่นมติ้งโอได้แล้วได้บิวเติบยุกเหอกันคิ้อยากให้นพ่อให้ยุ่เนาะเ้ยเพื่ือนนนาจริงๆอย่าีลูกมาไหนะมันมาใหม นี่ดิเปะปไปเลยไปเลยป๊ไปเลยนี่แปละไปพบ่น้ะงเอันน้องถามนี่อันโทษเออบอฮู้ดีอันนี้อันร้อยถามที่หมาเต้นเศ้าคุณบอหรือบ่าเพิ่รับเรื่อใหม่คอยแต่ฟาเหนบอเหบอยู่เพียงกันนะนะถานอว่าอกัดเลยบ้าวนี้ถ้าบ่าคอยถามอะไรเจ้าเสียให้บอ กรมนเลยป้าป้าขอจได้เลยจะจะมันจะเปียกแน่เนาะเผิ่อไปอดเลยฮะต้องเันจอบาน้โดยไปนี่เฮ้ยบ้านีเ่งมาด้วยทนี่นึงบอกเาต้องเก็บก่อนันบคยเ่งให้ดหน้า เห็กพ <formation> ี่น้องมาเรียนดีกว่าอันนั้นมันอันนั้นมันลำลำหน้าน่ะแล้วนี่จะดำยูทูบจะดำไหมก็ได้ได้ด้วยไปเก็คไม้กบเจ้านี่ไม้นะนี่นอตัวนี้ไม่นู่ไม้นะตัวนี้แต่แต่ัวตัวลุงลุงเคยไม่ชิมแต่ะเส้นไม่ชิมแล้วเส้นเส้นเ่ยเส้นยูนเมนมันเป็นสตรอเบอร์รี่ครับอ่ะอเอาลองบังลองบังลองบังแนะนำสมมุิว่าขอยเป็นลูกค้า Sao bài đi Sao xoát, xoa đi, xoa bái đi khai, <cười> Ê, <cười> <cười> ơi, phải mượn ừ. nghe đây phải bắt, ừ. nhau đấy. nó nhàng, bưởi bưởi bay, pick pick pick. ียกเบ็ดพี่น้องเลยเหอมปิ้งไก่ดิหอมป้หอมว่บดีหอมปิ้งไก่ดิโอ้ยอ,อยากเข่าที่ในบาทนี่หอมมีม้ว้ย่เลรวแล้วก่อนหอมมุม้ีแรกั็ได้กินปมาล็าอกกับกลด้นไว้นะไรน,นะรื <laughs> ้ตามอาะนะพี่้องเลยจับต้รงไนนะบอสไบอสจับขับเข่าอันขวยนี่ นั่งมัดยกพนกข่ากนำาเนี่ยิ้มอยู่แล้วว่าเนาะโอ้ยเดือดแล้วก็้เนาะเนาะข่าสิบห้าพัตืนคอยกินลายมานั่นก็โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเฮียนพ่นปาไป่ซี่วเฮยเนาะเดือมีคนผูกมีคนผูกเขาตายนี่เจคยัวะไมคอนละแม่ที่ขึ้นก็ได้าปะห้องคลยหาซปะเจของเนาะตุน พระพระพุทธพระทัง้งเลอลูกขอขึ้นขอกิน,นน้ำในเด้อส่วนผลส่วนแหลกเนี่ยชน,นะโอ้ยลืมบอกกับถินเนาะวัตูลท,ทางมาทางมาหนักกับถินอ่อนคลุกคลักเสียใจเลยบอกว่าช่งมีกี่เป้ันไดบันไดเป้ขึ้นเด้แมนเอาจ่าจาอยู่ไหนเบิบ่งได้บอลย่าไวบึ้มลงเลยเนาะอโอ้นเราโอ้ยคิดเลยอ้าโตโกดผลนิมวิญญาน อยย่แต <mile> ่ว่าคักเปิ่หนึ่งแล้วพี่น้องกันเนาะเพิ่นบมากงทิมเพราะว่าเพินเป็นคนเจกงกาวถูกไปเน่เนาะไปคนมากินข้่ากินหน่ำส่นเลี้ยงงื่อน้ยะฮเสเกพลี้ยโอ้คนทังหาคนไทยน้าตุดตุดอยู่เไ้งไหนอา่างเนียโ้คนด่าไเนาะเนะสาสะแานบ้านล่างเลย แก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 โดยโดยโดยขันคนบ่มีที่พักอาศัยก็มาอยู่นี่ก็ได้เลยนอนได้เอแกแค่วันยางมานอนแบบว่าวันยางมาตะบ้านคืนเมืองไกล่เลยบ่มีหมองพักโต๊วข้าวี่ปัญหาสิบเก้านอนบ่จีญาตินะโอ้โหสบายเลยท่านนี้โอ้โหหวงวีนตีแรกกันคืนที่มันกับพวกไดไก่ถนนได้แหละบ่ปลาอ้อยนี่เนาะวาวีอยู่ได้ข่อยกัววาวีอยู่เกะพังตาัยได้ที่ได้สั่ง ใช่กว่านอนกี๋คนคนตบด้วยหัวใช่ไหมฮะหูัวซ่านซานเด้ใช่ไหงเนาะเมียยิ้มให้เลยแตแหกเป็นเกไก่หรือปาเนี่ไก่ก่กหูอยู่เนาะมากกับไผคนเราไม่ด้ยนาะราเนด้ยเลยเขาสิบห้าพันยืนใจหัวมาเงาตายมาบงเงาได้ มากระนี่ข่อยจ้ำให้ก็ได้มาข่อยบโบย่างกูได้บ่บ่ฮะเอาป่เอาดีเอาข่าวโบเป็นยังบบอยากก็นั่งกันก็ได้อยู่จุแตนตั้งไม่แขกองตั้งวันคืนตั้งหนึ่งก็ได้ในวันนี้เป็นยังไหมตั้งข่อยว่าแล้วข่อยบบอยากกูได้แต่เบิ่งข่อยกินเด้วยแขกเยอะสิแขกเยอะเข็นจุบ่จากวัด ทุกท่านจักมาตาง่นี้เนาะเออก็ได้นำใจโอ้ากดีเลยมนบ่ได้ที่นนลุดุลยหนังก็ลมุมสิเปเี็นเาเนยตีเมน่เวนรอเออเอาอย่างนี้มาพี่โอ้ยเจ้าคนเนาะมันหลอกให้กันเซียนไปเลยสุทานุท่าจะได้ทางเพียกบ่สเียนใคเีนใ่ไตตับ bắp tay xài phung nhung nho mày để đi ừ. mày cắm mày, mày đây bọn okay. chơi đây cảnh ừ. chào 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 ừ. sau quan à, bây, bây giờ mình lấy phần cho em mua gì mua bao nhiêu rồi nha ó tàu anh cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không กำลังขี่เดินห้างไปสุดเนีาา่ยเปิดทางเวียงพี่มีเพื่อนเปิดอ้อ,อยกินกาแฟเลยพันไมกินข่ากับป้าหรือป้ามันหลุดจังเดยอยู่นุ๊กมุกต้มุข้าใครไม่กินเนาะกินแล้วข่อยมกินมันหลุดังมันแบบ Những cắt cả mì ninh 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 mềm. มัอตายบอฮะมัอเขาไปสมองทำายูี่ฮะ้แกินยาเนาะนอนเมีดดินนี่ก็งามมากเนาะเคยมีเด็บประมาทไปเนาะเจ๊ใช่ปอะามยืด ก้อดินแบบนี้เน่ยลากล่างขึ้นไปทางแบบนี้นอ้อักเซนมาแต่ว่าจะขอเพ่มจ้จะขอให้อ้อยแม่แม่เนาะไ,ไอ้เป็นมาเบิ้งอ้อยตักอ้อ,อย,ยอยังไงเ้นเนาะยู่นะผักเนาะเข้าอใช่าเพราะมี่ขี้เหนียขี้ยังไง บอว่ามีคนมาอยู่มามาพักตลอดทำความสะอาดเอ๊ะเจ้าของคมันอยากเนี่ยมนชื่อมนงนี่มันเวนดีนะเป็นไงเป็นไรบอกระเบิดถักไหมทำเจ้าดิชื่อ่อหนงนี่นะมันไส้ต้างอยู่กับจิงเจ้าิบดเงินทมินมืแมนหน่อยนะเจ้าเหมัอนรบเลยอ่า

กเอยมน้การใช้าหอไปฮ h ขอดินนั่นมันกัดปัญหาครับตัวสามแทนปัญหาง่ายจุดออดไม่ยุ่สามแทนกันจกร้อยรอจ่อยปวดใครึเพราะว่าทมดินนี่ครับมวนหน่อยนะบัไรเติมเึ่งนี้ตัมินทีบอกเนี้ยบัตรนาารบายไหม Ờ. đi nó. Ờ, đi đồ, nó. <laughs> bỏ hóa, bỏ hóa. Bỏ hóa, đi đi Đó đi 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 Bỏ đi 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 rồi đi đi rồi đi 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 đi

เมัากยาบงดรว่้างเบอร์อย่างีขาวีจดะจะเป็นจะให้กินมากินจ๊ะโอ้ยจเตู้เลยมาหลั่นะนานๆนี่อืล้ยงลายูเนาะผมมาคนตุ๊กเฮงน้ําน้ำดีเฮ้ยหายตุ๊กมาขึ้นเลยนะนาแพกตกท่ว่าน้ำมาขึ้นเลยคอยนคกินจ้ะ In manh hết em, lâu liền. Name mất cắp con nhu cạo chạy nó. Cách lên cắp mặt hai bóng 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 bao bóng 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 bóng

เพื่อนหนึหลังงามพี่น้องเบะมากินได้เลยพี่น้องเด้อใครอยากกินข้าวกินน้ำอยู่นี่กันเนาะเนพะื่อนมาให้หรอกพี่น้องเลยพอดีเพื่อนซรานหลังนี่กะหลังไงพี่น้องบรรยากาศดีเนาะเนาะเจอกันในคลิปหน้าแล้วพี่น้องเด้อไปก่อนสบายดี